โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ Khajee นะคะจาก Khajee Princess of Sales นะคะ อย่างที่ตามหัวข้อเลยนะคะ คลิปนี้จีก็จะมาพูดถึงอาชีพการเป็นดีเทลยานะคะ พอดีเมื่อกี้ไปเปลี่ยนทรงผมมานะ คือพอเปลี่ยนเปลี่ยนทรงนี้แล้วมันหน้ามันดูอ้วนน้อยลงนะคะ จีก็จะมาพูดถึงเรื่องของอาชีพการเป็นดีเทลยานะ เหตุผลที่ทำไมพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่า หนึ่ง เป็นอาชีพที่จีทำอยู่นะคะ คือชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็น Princess of Sales นะคะ แต่ของจีเป็นเซลล์ที่อยู่ในหมวดของการขายยาทำธุรกิจของ Pharmaceutical นะคะออยู่ในโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็บวกกับว่าจีได้ไปอ่าน ในเอ่อเขาเรียกอะไรในพันทิปมานะคะ ว่าแบบมีคนพูดถึงอาชีพดีเทลยาแบบแปลกประหลาดและดูแบบผิดเพี้ยนไปเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นในฐานะที่จีทำอยู่นะคะ จีก็เลยอยากจะมาพูดว่า เอ้ย ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับอาชีพนี้นะคะ โดยที่จริงๆจีไม่ได้ list คำถามมาหรอก แต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะพยายามเรียบเรียงให้นะคะ ก็เริ่มที่ข้อแรกนะคะ ก็คือว่าอาชีพดีเทลยาเนี่ยจำเป็นต้องจบเภสัชไหมนะคะ ก็คือจีบอกเลยว่าตัวจีนะคะ ไม่ได้จบเภสัชนะคะ จีจบนิเทศศาสตร์มกรุงเทพนะคะ ก็สาขาการโฆษณาเลยนะคะ แล้วทุกคนก็จะรู้สึกว่า อ้าว แล้ว ไม่ต้องจบเภสัชหรอนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วว่าถามว่ามันต้องจบเภสัชไหม มันก็จำเป็นนะคะ ในในยาที่มันเป็น specialist จริงๆอะแต่ว่าคือจีบอกเลยว่าในโลกนี้มันไม่มีข้อจำกัดนะคะ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะทำเราอยากจะเป็นอะไรเนี่ยให้เราพยายาม อย่างจีตอนแรกครั้งแรกที่จีเข้ามาสู่วงการยาเนี่ย คือมาสมัครงานขายยาเนี่ยค่ะ ก็คิดอย่างนี้เหมือนกัน แต่ว่าเราลองสมัครไปก่อน โดยที่ตอนที่เข้ามาก็ไม่ไม่รู้จักใครด้วยนะคะ ที่ทำวงการยาก็คือไม่มีใครแนะนำ รู้แต่ว่าอาชีพนี้รายได้เยอะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเยอะแหละเท่าไหร่ เพราะไม่มีใครบอกเราเลยนะคะ แต่เราก็ตัดสินใจมาสมัคร จำได้เลยตอนนั้นประมาณปีห้าสี่ค่ะ เป็นปีที่น้ำท่วมนะ ก็ไปสมัครตั้งสิบหกบริษัทค่ะ ไม่มีใครเรียกเลย เพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เขาน้ำท่วมไง แล้วก็เป็นช่วงที่กำลังคนกำลังจะ lay off คนออกอะค่ะ ก็เลยเหมือนกับเขาจะไปรับประมาณช่วงปลายปีแล้วอะค่ะ ซึ่งจีก็เลยได้มีโอกาส ที่จะรับที่จะเข้ามาทำงานวงการยานะคะ ทีนี้ก็มีคำถามว่า ถ้าไม่มีประสบการณ์อะรับไหมนะคะ จริงๆแล้วอะในในในช่วงก่อนหน้านี้เขาก็รับนะคะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัท แต่แต่ถ้าอย่างบางบริษัทที่เขาซีเรียสมากๆอะค่ะ เขาก็อยาก prefer คืออยากได้คนที่มีประสบการณ์นะคะ แต่ว่าในส่วนของของจีอะคือจีบอกเลยว่าในฐานะที่จีอยู่ตรงนี้มันก็มีบางบริษัทค่ะที่เขาเปิดโอกาสให้ให้คนใหม่ๆได้เข้ามานะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีประสบการณ์เนี่ยเขาเรียกอะไรระดับเงินเดือนมันอาจจะน้อยลงไปสักนิดหนึ่งนะคะก็ตรงนั้นเราไม่ต้องซีเรียสนะ เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะอ่ามาถึงคำถามต่อมาก็มีคนถามว่า เอ่อจำเป็นต้องเป็นเภสัชไหม แล้วก็ เอ่อต้องทำอะไรบ้างนะคะ อาชีพดีเทลยาเนี่ยก็คือ เป็นคือคนจะคิดว่าแบบเป็นอาชีพสวยๆเปล่าไปเดินตามหมอไปตามตื้อหมออะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆจีจะบอกว่าคือในใน role ที่จีทำงานนะคะ ก็จีอ่ะจีจะได้ดูโรงพยาบาลหลักๆนะคะ ในกรุงเทพก็คือจะดูโรงพยาบาลจุฬาโรงพยาบาลตำรวจนะคะ ซึ่งแน่นอนการแข่งขันสูงนะคะ ทุกๆคนอาจจะเคยเคยไปนะ ทุกคนอาจจะเคยเจ็บปวดนะเจ็บป่วย แล้วก็เคยเห็นสาวๆที่แบบว่า แต่งตัวสวยๆไปไปหาคุณหมออย่างชุดที่จีใส่อยู่จริงๆก็เป็นชุดทำงานนะคะ เอ่อแล้วเหมือนกับหน้าตาเขาไม่ได้ดูป่วยอะตัวหอมๆเงี้ยไปวิ่งตามหมออะไรเงี้ยค่ะทำให้คือบางคนก็รู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่แบบน่ารังเกียจหรือเปล่าแบบว่าทำไมต้องไปตามตื้อหมอตลอดเงี้ยนะคะ คือจีจะบอกเลยว่ามันแล้วแต่มุมมองนะ แต่ว่าของจีอะค่ะที่จีมาทำอาชีพเนี้ยเพราะว่าเอ่อตอนที่จีเรียนจบมาเนี่ยจีมีเป้าหมายว่าอยากทำงานอะไรก็ได้ที่เอ่อมีรายได้เยอะๆที่จะได้เลี้ยงดูครอบครัวหรือว่า support กับค่าใช้จ่ายได้นะคะ เพราะฉะนั้น มันมีคำถามอยู่เหมือนกันว่าเป็นอาชีพดีเทลยาต้องสวยไหมอะไรเงี้ยจีบอกเลยนะคะว่าไม่เสมอไปนะไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าตอนทุกวันนี้ที่จีทำงานอยู่เนี่ยมันก็มีเอ่อ เขาเรียกอะไรความสวยอะมันมีหลายแบบ มันไม่จำเป็นจะต้องคือคนไทยอะมันต้องแบบขาวไว้ก่อนขาวหมวยอะไรเงี้ย ไม่จำเป็นนะคะ คือจีบอกเลยว่าคนที่เป็น sales manager เป็น area manager หรือว่าคนที่ตำแหน่งสูงอะที่เขาไม่ได้หน้าตาดีอะ ก็มีเยอะมากนะคะ นั่นเขาก็มาจากเซลล์มาก่อน ก็คือว่า เขาทำงานที่แบบเขาเรียกอะไรอะแบบที่เป็นเซลล์คือทุกคนน่ะมันเติบโตในสายอาชีพได้นะคะ โดยที่คือมันต้องมีความพยายามอะจีถึงบอกว่าความสวยอะมันก็ระ ระดับหนึ่งแหละ คือเพราะว่าอะไรอย่างอย่างของอ่ะเดี๋ยวจีจะเล่าก่อนว่าอย่างของที่โรงพยาบาลจุฬานะคะ ที่จีทำเนี่ย ตอนเช้าๆเนี่ยเขาจะเรียกว่าบิณฑบาตบิณฑบาตก็คือข้างล่างตึกนะคะ ที่คุณหมอจะเดินผ่านเนี่ยนะคะ ก็จะมีคนไข้เยอะเลย ก็จะมีพวกดีเทลยาเนี่ยค่ะ ยืนกันอยู่เป็นสิบเลยนะคะสิบบริษัท แล้วโอกาสที่เราจะได้เจอคุณหมอเนี่ยเป็นหลักวินาทีนะคะ บางทีก็ครึ่งวินาทีก็มี นานสุดนี่คือสามวินาทีนี่คือนานแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอเนี่ยจะ มาคุยกับเราทีละคนเนี่ยมันก็ไม่นะคะ อย่างคุณหมอบางท่านเนี่ยเป็นคีย์ใช่ไหมคะ เขาก็จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาก็จะเดินผ่านไปเร็วมาก เพราะว่าทุกคนน่ะจ้องที่จะคุยกับเขานะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าหน้าตาเนี่ยมันก็เป็นเป็นด่านหนึ่งเหมือนกันแหละ แต่ว่าเขาเรียกอะไรมันไม่ทั้งหมด เพราะว่าเสน่ห์ของคนเราอ่ะ คนเราจีบอกเลยว่าความสวยอ่ะมันไม่เหมือนกัน มันไม่จำเป็นต้องขาวหมวย บางคนผิวคล้ำ ผิวสีน้ำผึ้งอะไร คือทุกคนอ่ะมีเสน่ห์ในตัวเองหมดนะคะ เพราะฉะนั้นตอบคำถามว่าเป็นดีเทลยาต้องสวยไหม สวยก็ดี แต่ถ้าไม่สวยไม่เป็นไรค่ะ ทำได้นะ ทุกคนเคลียร์นะคะ แล้วก็ข้อสามคือ มันจีเคยอ่ะจีอ่านในพันทิปเขาบอกว่าอาชีพดีเทลยาเปลืองตัว บางคนต้องอ่าไปรับไปส่งหมอ ไปรับไปส่งลูกหมอ ไปกินข้าวกับหมอ บางคนต้องเปลืองตัวถึงขั้นว่าไปมีอะไรกับหมอเลย อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจีบอกเลยนะว่าข้อสุดท้ายที่จีได้ยินมานะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ เพี้ยนสุดๆอ่ะ จีบอกเลยว่า ในฐานะที่จีอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่มีคนแวดล้อมจีที่ทำแบบนั้นนะคะ ที่แบบว่าเอาตัวเข้าแลกเพื่อให้ได้ยอดเพื่อให้ตัวเองขายยาได้อะไรเงี้ย ไม่มีคนที่ทำแบบนั้นจีไม่ทราบนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในวงการนี้แล้วนะคะ การทำแบบนั้นน่ะจีไม่ทราบนะเขาอาจจะ มีความสัมพันธ์ฉันชู้สาว คือเขาอาจจะรักชอบกันก็ได้ แต่ว่า finally แล้วอ่ะมันไม่ยั่งยืนนะคะ มันเป็นมันเป็น traffic of interest ป่ะ แบบว่า เอ้ยไม่ใช่ป่าวะแบบว่ามันเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนอ่ะ มันมันไม่ดีอ่ะ แล้วมันจะไม่ยั่งยืนนะคะ การทำแบบนี้นะคะ แล้วก็จีบอกเลยว่าคนที่อยู่รอบตัวจีไม่มีใครทำแบบนั้น เพราะว่าน้องๆที่เขาทำขายยาด้วยกันส่วนใหญ่ก็เป็นเภสัชนะคะ ก็คือเรียนจบสูงมาทุกคนมีศักดิ์ศรีหมดนะคะ ไม่มีใครทำแบบนั้นนะคะ แล้วก็บางคนก็บอกว่า หมอเจ้าชู้มากเลย หมอหน้าหม้ออย่างงู้นอย่างนี้จีบอกเลยว่าไม่ทุกคนนะคะ มันเป็นเรื่อง personal มันเป็นส่วนบุคคลน่ะ มันขึ้นอยู่กับคุณน่ะวางตัวยังไงนะคะ ถ้าคุณ วางตัวแบบ คือคุยเล่นกันอาจารย์ให้เกียรติซึ่งกันและกันมีความสนิทสนมกัน แต่ถ้าเราไม่ใช่คนที่แบบอ้อร้ออ่ะ ภาษาแบบอ้อร้ออ่ะ นึกออกไหมคะ แบบว่า คุยเล่นอ้อร้อกับหมอเงี้ย หมอเขาก็ไม่มาทำแบบนั้นกับเรานะคะ คือความสัมพันธ์ชัดเจน สนิทกัน ทานข้าวกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเรื่องแบบนั้นอ่ะไม่มีแน่นอนนะคะ แล้วก็ อ๋อมีคนถาม มีคำถามมาอีกว่า ทำยังไงถ้าผมอยากจะเป็นเซลล์ขาย